สิบเก้า ค่ะ คันนี้กับ Civic หนึ่งจุดแปด EL ค่ะ i v Tech นะ สิบเจ็ดจุดสิบเจ็ด แทน เค แล้วมี Auto Safety Care Plus ให้ สีขาวยอดนิยมค่ะ ราคาคันนี้เปิดประมูลในราคา สามแสนสองหมื่น บาท
หนึ่งพัน ค่ะ
หน้าลานเปิดราคาละ สองพัน ราคาเป็นค่ะ สามแสนสองหมื่นสองพันสี่พัน ราคาหน้าละ หกพัน หน้าละ สามสองหก สามสองแปด สามสามศูนย์ ค่ะ สามแสนสามหมื่นบาท สองพันสี่พัน ราคาละ หกพัน ดอลลาร์ สามสามแปดสี่ศูนย์ สองพันสี่พัน หกพัน หน้าละ สามแสนสี่หมื่นหกพันแปดพัน ราคาออนไลน์ สามสิบแปด ได้มากกว่าสู้ราคาได้ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด หกศูนย์ ค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นบาท สองพันกับสี่พันกับหกพันค่ะ สามแสนหกหมื่นหกพัน หน้าละ แปดพัน ดอลลาร์ สามหกแปด ราคาออนไลน์ สามแสนเจ็ดหมื่นบาท สามแสนเจ็ดหมื่นนับหนึ่ง สามแสนเจ็ดหมื่นนับสอง สองพันดอลลาร์ สี่พันหกพัน สามเจ็ดแปด สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับหนึ่ง สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับสอง ประสบเคราคา สามแสนแปดหมื่นนับหนึ่ง สามแสนแปดหมื่นสองพัน สามแสนแปดหมื่นสี่พัน หกพัน ราคาเป็นค่ะ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน สามแสนเก้าหมื่นออนไลน์ สามแสนเก้าหมื่นบาท สามแสนเก้าหมื่นนับหนึ่ง สามแสนเก้าหมื่นสองพันสี่พัน สามแสนเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่ง หกพันแปดพันเก็บราคา สามเก้าแปด มีมากกว่าสู้ราคา สี่แสน สี่แสนบาทนับหนึ่ง สี่แสนบาทนับสอง สองพันสี่พันหกพันสี่แสนหกพันนับหนึ่ง สี่แสนหกพันนับสอง สี่แสนแปดพันบาท สี่แสนแปดพันหนึ่งหมื่น สี่แสนหนึ่งหมื่นนับหนึ่ง สี่แสนหนึ่งหมื่นนับสอง สี่แสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะราคาออนไลน์ สามศูนย์สองเจ็ดห้าสองพันค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่ง สี่หนึ่งสี่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่ง หกราคาเป็นค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่ง สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสอง สี่หนึ่งแปด สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่ง สี่แสนสองหมื่นบาท สี่แสนสองหมื่นนับหนึ่ง สี่แสนสองหมื่นนับสอง สี่แสนสองหมื่นบาทราคาออนไลน์สองพัน สี่แสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่ง สี่พันราคาเป็นค่ะ สี่แสนสองหมื่นหกพัน สี่แสนสองหมื่นหกพันนับหนึ่ง สี่แสนสองหมื่นหกพันนับสอง สี่แสนสองหมื่นหกพันบาทออนไลน์ สามศูนย์สามสามหก แปดพัน สี่แสนสองหมื่นแปดพันนับหนึ่ง สี่แสนสองหมื่นแปดพันนับสอง สี่แสนสามหมื่นบาท สี่แสนสามหมื่นสองพัน สี่แสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่ง สี่แสนสามหมื่นสองพันนับสอง สี่แสนสามหมื่นสองพันบาทราคาออนไลน์ สามศูนย์สี่พันค่ะ สี่แสนสามหมื่นหกพัน สี่แสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่ง สี่แสนสามหมื่นหกพันนับสอง สี่แสนสามหมื่นแปดพันบาท สี่แสนสามหมื่นแปดพันบาทนับหนึ่ง สี่แสนสามหมื่นแปดพันบาทนับสอง สี่แสนสามหมื่นแปดพันบาท สี่สี่ศูนย์ค่ะ สี่แสนสี่หมื่นสองพัน สี่สี่สี่ สี่แสนสี่หมื่นสี่พันนับหนึ่ง สี่แสนสี่หมื่นหกพัน สี่แสนสี่หมื่นหกพันนับหนึ่ง สี่แสนสี่หมื่นหกพันนับสอง สี่แสนสี่หมื่นหกพันบาทออนไลน์ สามศูนย์สามสามหก ได้มากกว่าสู้ราคาแปดพันค่ะ อีกหมายสู้ได้บิดได้ สี่แสนสี่หมื่นแปดพันห้าศูนย์ออนไลน์ สี่แสนห้าหมื่นนับหนึ่ง สี่แสนห้าหมื่นนับสอง สี่แสนห้าหมื่นบาทออนไลน์ห้าสองค่ะ สี่แสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่ง สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน สี่แสนห้าหมื่นสี่พันนับหนึ่ง สี่แสนห้าหมื่นสี่พันนับสอง สี่แสนห้าหมื่นสี่พันบาทออนไลน์ สามศูนย์สามสามหก ได้มากกว่าสู้ราคาได้ สี่แสนห้าหมื่นสี่พันบาทราคาที่หกพัน สี่ห้าแปด สี่แสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่ง สี่แสนห้าหมื่นแปดพันนับสอง สี่แสนห้าหมื่นแปดพันบาทออนไลน์ค่ะ หมายเลขสามศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ สี่แสนหกหมื่นบาท สี่แสนหกหมื่นนับหนึ่ง สี่แสนหกหมื่นนับสอง สี่แสนหกหมื่นบาทออนไลน์ สามศูนย์สามสามหก มากกว่าสู้ราคาได้ สี่แสนหกหมื่นบาทที่ออนไลน์ค่ะ นับสามขายค่ะ
ตลกขายที่ราคา สี่แสนหกหมื่น บาทออนไลน์ได้ไปใช่ไหมหมายเลข สามศูนย์สามสามหก สามศูนย์สามสามหก ประมูลได้ไป สี่แสนหกหมื่น บาท ขอบพระคุณกันออนไลน์ค่ะ